สวัสดีนะคะ พบกับช่องสาวกะสินถิ่นกะสัยเจ ทู Official วันนี้เราสิไป โรงเรียน โพ นาโพใต้ จะไป งานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ทีมงานกันไปแล้ว นี่ งานอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง นี่นะคะ ย่างไปพี่น้อง ว่ามันไกลๆนะจากบ้านพ่อไกลมาก ก็ได้จะย่างมา อ้าวเพิ่นล้อมสังกะสีเบิดละ
เปิดฟ้าแบบเขาก็ย่างมาอีกห้ามเขาบ่ได้ดอกขนาดว่ายังหลัง
ไปยังอ่ะ
ไปหาแนวใช้เงินก่อน
เอาบ่
ก็ว่าสิเอา
เอาเพิ่นปิดทางนี้บ่ เข้าได้ตรงไหนหรือว่าต้องไปเข้านู่น อ๋อ เข้านี่ได้ โอเค เราจะเข้าฝั่งนี้นะครับ ไป เรามาถึงแล้ว เราต้องเข้าฝั่งไหนอะ เขาต้องเข้าฝั่งไหน แต่เราไม่มีบัตร
เอาเจ้าคือบ่เอาอยู่รถ
เอาไม่รู้เหรอ ต้องเอามาบอก
มากับซุ่มนางขายกับพี่ไทยเจ้าของนั่น มารับนี่ครับพอกันใช่เรารับแขกรับ
จะเอามาจากอัน จะเอามาหลายอยู่บ่ บอ เออโอเค โอ้อันนี้พ่อชิตะนะคะ เราเข้าฝั่งนี้ได้ไหมโอ้ไม่ได้ <laughs> ว่าวควรตะข่อย เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย มาจากบ้านไหน
บ้าน
บ่บ่ยานถือจับบ่
บ่ครับ
โอ้ มาเก่งค่ะ เราจะไปด้านหน้ากัน ปาดพุ่นนะพอการแล้วรับแขก แขกแล้วหลายหลายมือนี่พี่น้อง แต่ว่าเราจะไปหา เสีย <laughs> ว่าไปอีกละ โอ้ยอาบน้ำมาว่าหันจะเอาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นหน้างาน
เขาก็จะได้ยิ่งมือถือก็ได้พ่อค้าพอดีใจเนี่ย ยามได้ก็ ยิ่งตกยิ่งตกพ่อค้าก็เสียใจตัว
ซุยบ่
บ่สุยแล้วมันใส่กระคักที่มัน
มันใส่คักๆเลยบ่ มันเลยได้บ่ นี่บัตรหน้างาน120 บาท บัตร บัตรที่เขาซื้อไว้นี่100นะคะ100 คะแนน เราจะมาดูกันว่าเราเห็นรถใครแวบๆโทรหาแต่จะเศร้าแล้ว สัวสิหอดรถคันนี้ อยากเจอเขามาก นี่ วันนี้เรามาที่ลำเพลินโชว์วันนี้มาซอยงานพอกันนะคะ
เออขอเด้อนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตกใจเหมือน
ห้ามเป็นตกใจหลายสวัสดีค่ะพี่บอล สวัสดีค่ะ ป้าดไม่ได้เจอเล่าจนมาจากที่เล่าเจอจอยจนมาเล่า
อ้วนขึ้นกับคืน
มาซาโพด
จะมาใส่อหย่าง
มาซา มาช่วงโปรแหมช่วงนั้นน่ะ
อาบน้ำอยู่แม่ตอนนั้นแม่
ตอนนี้เลยแบบว่าเพิ่มแล้ว
ช่วงโปรอะไร
เบิร์ดโปรแล้ว ขึ้นมา10 โลแล้ว
โอ้ยจะมา 10 โลอะไรนั่นอันนั้นน่ะเขายังไม่พูดเลยน่ะ
ใครเขาผอมกัน
มาเจอเซเลบ ชื่อดัง
เซเลบ
ใช่แก๊งนี้แหละแก๊งนี้แหละคืออยากเจอ
เล็บครบแล้ว ใช่ไหมก็อยากเจอคือกัน
ใช่แก๊งนี้คืออยากปะทะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากประทะคือกัน
วันนี้ไลฟ์สดส้มฟร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ีก็คืออันนี้ก็คือ
ไลฟ์สด
ตรงฟรี
มือไลฟ์
มือไลท์
มืออะไร
มือลาย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
<laughs>
มือขวา
เอออันนี้ล่ะ
อันนี้มือซ้าย
ใช่
แล้วมือไลท์ล่ะ
ภาษาอังกฤษล่ะฮะ
ภาษาอังกฤษ
left ซ้าย right ขวา
<laughs>
อะไรพวกคุณนี่อะไร
ครับ
ไลฟ์ยูทูบ
สองแพลตฟอร์มเลยครับวันนี้ทั้ง Facebook
เขาทุ่มมากเลยนะเขามาจากสุโขทัย เขามาจากภาคกลาง
มา 7 ชั่วโมงได้วันนี้
ใช่ไหม
ทีมไลฟ์มาจาก 7 ชั่วโมง
มาจากภาคเหนือป่ะ
แปดได้ป่ะ
เออ8ว่ะ
ทีมไร้ชุดใหญ่กับพี่น้องเลย
มีหน้าล่ะเนาะเขาแบบว่า
ชุดใหญ่เพราะว่ามีแต่คนตัวใหญ่ๆ
ชุดใหญ่ ทีมไรชุดใหญ่เลยนี่ดูอุปกรณ์เขา ไม่ใช่หมูอยู่ใส่อ่ะ
FC สาวหน่อย
สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนเพิ่น
FC สาวน้อยคือ
ไม่ใช่หมูประชุมอยู่บ่เนี่ย สงสัยเจ๊หมูประชุมอยู่ สาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องอลังการอลังการ นี่อันนี้เพิ่นกะมาปูสาดไว้ ตะเว้นแล้ว มานอนถาตะเว้นแล้ว
แม่เราวอสองมากิน
ห่อเขามากินพร้อม ญาติบ่ได้เบิ่งหมอลำในรอบ
มาเฝ้าหมอลำ
มาเฝ้าเลย
แม่น อยู่โขงเจียมครับ
อ๋อของเจียม
ประมาณสัก30 กิโลอยู่
ฮะ
30 โล
30 โลป้า30 โลพี่น้องเพิ่นมาให้กำลังใจ
มากินข้าวค่ะ
พาคนภาคใต้เบิ่งหมอลำ
ฮะ
อ๋อ
มาจากภาคใต้บ่
อยู่กระบี่ครับ
กระบี่มาจากกระบี่เลยนะคะโอ้โห ฟังหมอลำรู้เรื่องไหมคะนี่
ฟังแต่เสียงดนตรี
ไม่รู้เรื่อง
คิดว่ามันมวนก็คือหย่อนได้
เออใช่
น่าจะฟังรู้เรื่องอยู่ค่ะช่วงคอนเสิร์ต
เป็นบางคำ
ใช่ไหม
ช่วงเพลงอินดี้ช่วงเพลง
ตอนล่ำกับฟังแหน่บ่แหน่ กำลังพยายามสอนให้เป็นคนอีสานอยู่
อ๋อฟัง ใช่ไหมคะ น่าจะได้อยู่นะ
เพิ่นมาแต่กระบี่เพิ่นมาหาเบิ่งหมอลำ
กระบี่เนาะภาคใต้พุ่นเด้อบ่ธรรมดาเด้อเพิ่นว่า รอเบิ่ง ย้อนได้ก็ว่าไป ตอนนี้ไล่สายท่านได้แล้วพี่น้อง นี่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ พบพ้อกันได้อยู่ที่ บ้านนาโพใต้ ตำบล นาโพกลาง เจนาง อันนี้ศาสตร์เจ้าภาพบ่นี่ กว้างๆนี่ FC จากแดนใต้เลย กระบี่ วันนี้มาพบมาพ้อกันเนาะกับทีมไลฟ์สดเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มนะคะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่